เด้อครับแมวไทยทีวีครับสี่สามกับสามสี่ห้าครับเต้นขึ้นคายแล้วครับผมเต้นขึ้นคายอีกแล้วครับเออเพิ่นจะให้โชคเด้อครับเด้อเบิ่งครับเบรกเบงเบงเบงแล้วครับเบงแล้วครับเบงแล้วครับ <laughs> สี่สามกับสามสี่ห้าครับเพิ่นแมวไทยทีวีครับเพิ่นสิให้โชคครับนะครับเด้อมือครับครับผมโอ้ยเนาะงามเนาะครับเนาะเอาเออเพิ่นให้โชคคักๆนะครับเพิ่นเต้นขึ้นคายนะครับจับมาเบิ่งเหี่ยวแตกเหี่ยวแตนไทยเลยครับอุ้ยสี่สามกับสามสี่ห้าเนาะครับผมสี่สามกับสามสี่ห้านะครับเด้อเออเออดูนะครับเออนะครับเอานาว นาวนะครับเนาะเออเพิ่นเคยให้โชคงวดหนึ่งหันกับเขาเดิครับเออสี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดสี่นะครับเนาะงวดหนึ่งหันเนาะมางวดนี้แหละครับอ่า